ยามเบ็ดพี่น้อง มีปลาอย่างมาเนาะมันติดบ่ มันปลานิดหน่อย ใส่ไปสองหลัง ตายแล้ว โดนบ่เนาะ โอ้ ตัวนี้ตัวน้อยๆหนึ่งแค่นี้ ปล่อยได้ปะวะ โอ้ย ตัวน้อยๆอยู่โอ้ยมันกินแห้งวะ เดี๋ยวค่อยพิจารณา หลังนี้ล่ะบ่ติดดิ โอ้ยหลังนี้บ่ติด หลังอยู่แถวนี้ถอดเอาหรือว่าวัน จำเบ็ดบ่ได้เลยเด้อบัด หลังอยู่นี่ก็ถอดเอาแล้ว เหลืออยู่ใส่แล้วนี่ หลังอยู่นี่ก็บ่เห็น อ้าว จังไดวะ เบ็ด20หลังเหลือครบบ่เนาะบัดนี้เนาะ มันปลาดึงไปดิ หลังนี้ยังอยู่บ่ติดเดี๋ยวก็มาถอดเอา คือติดอีกคือเป็นพันๆ คือเป็นพันๆวะ โอ้ยพี่น้องพี่น้อง เป็นอย่างพันๆพี่น้อง พันลุ่มๆอยู่ อย่างน้อยบัดนี้เนาะ อย่างน้อยบัดนี้เนาะ คือเป็นพันๆเนาะ เป็นอย่างน้อเป็นอย่างน้อเป็นอย่างน้อ โอ้ย กูว่าแล้ว โอ้ย <laughs> ทุกเทียเลย อีกสี่ละ